สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อสิทธิ์ พ่อสิทธิ์เพิ่นได้มาแล้วเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นถืกมาแล้วสามงวดซ้อน ล่าสุดนี่ถืก 50 นะครับ งวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันแนวทางดีๆมาให้แล้ว เอาลองไปติดตามนะครับ ว่าพ่อสิทธิ์เพิ่นให้ตัวใด ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ หมอรวยมาถ่ายพ่อสิทธิ์ใหม่เด้อนะครับ พอดีพ่อสิทธิ์เพิ่นบ่สบายใจเนาะ มาค่ำเพิ่นว่า เอ๊ะ มันเป็นจังได๋หมอรวยซั่น พอเป็นบ่สบายใจนะ เพิ่นเลยว่า มาถ่ายใหม่เช้าว่าซั่นนะครับ ก็พอดีพ่อสิทธิ์เนาะนะครับ ฝันลามกฝันว่าไปบายของผู้สาวก็ให้ 50 เต็มๆพี่น้อง แล้วหลวงพ่อวัดป่าก็เกินมา มันมาตรงกันกับ 50 เพิ่น เพิ่นก็เน็กเอาบักคักนะครับ เน็กคักๆนี่ได้ 20 บาทว่าซั่น <laughs> อีกอันหนึ่งไปซื้อลืม เขาเจ้าลืมลงให้เลยบ่ได้ซ้ำนะครับ ก็เลยเสียดายได้ซาวหนึ่ง แต่ว่าพ่อสิทธิ์ถืกมาแล้วสามงวดซ้อนนะครับ งวด 50 เป็นงวดที่สาม งวดนี้เพิ่นฝันไป เฮาลองมาถามเพิ่นแล้วก็เพิ่นได้จังใดมาแบบใดนะครับ เลขเพิ่นได้มาแบบใด ลองไปฟังกันครับ เอาพ่อสิทธิ์ งวดนี้เป็นงวดสามบ่
แม่น งวดที่สาม
งวดที่
นี่งวดที่สามละ
คืองวดก่อนนั่นพ่อสิทธิ์ถืก 51 แม่นบ่
51
แล้วก็ 23
23
งวดนี้ก็เลยมาถืก
50
50 เนาะนะครับ
แม่น
ก็เป็นสามงวดซ้อนแล้วนะครับสำหรับพ่อสิทธิ์ วาดนี้
แต่งวดสี่มันสิเป็นจังใด
งวดสี่เป็นจังไดนะครับ แต่ว่าตัวพ่อนี่ว่าได้ยินพระอาจารย์นี่ ให้ปริศนามาแปลกๆ บอกเอาพระลงมาเด้อพ่อ เอาเพิ่นเว้าได้พ่อเว้าสู่ฟังนะ
เพิ่นว่าใส่บาตรแล้วเพิ่นว่า โอ้ เฮาพระลงวันที่ 12 เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ คำแรกดอก
ครับ
บัดนี้มื้อสองเพิ่นเลยว่า โอ้ เด็กมันสิบ่ออกตัวเก่าปีกายนี่บ่ 52 51 บ่
โอ้ เพิ่นบอกเลยเนาะ
เออ นี่ละ ปีกายนี่ช่วงนี้มันออก 25 กูก็ถืก 52 นำเขาเด้ สองงวดแรกบ่ถืกนำเขาเนาะ
ครับ
งวดที่สามกูยังมาถืกนำเขาเด้ 52 ปีกายนี่ล่ะ กันยามนี่ล่ะ
ครับผม
เฮ็ดแล้วถืกเลขแล้วก็พากันเข้าไปเฮ็ดอันทำบุญ
พระอาจารย์แล้วก็
นี่ แต่งวดนี้ ปีนี้นี่เพิ่นก็เน้นหนักอยู่ ว่าสงกรานต์เฮาให้มันมีผ้าป่าเด้อ เพิ่นว่า อันนี้เด้
เพิ่นอยากได้ผ้าป่าปีนี้เห็นบ่
เออ เพิ่นได้บอก มันก็ค่อยถืกมาถืกมาอยู่
แม่นอยู่เด้
แต่ว่านี่ล่ะ งวดนี้เบิ่งเป็นใด มันสิเข้าหรือสิบ่เข้า มันสิเข้าตัวใด ในระหว่าง 12 กับ 52 นี่ล่ะ
คือที่แรกๆเพิ่นนี่ว่าอัน เอาพระลงวันที่ 12
12 เว้าแล้วก็แล้วไป บ่เว้าอีก เฮ็ดก็เท่าเดียวนี้ล่ะ
พระอาจารย์วัดป่าเนี่ย
เออ
แล้ววันนี้ 52นี่พ่อสิทธิ์ตัวใดมาแต่ไส
52เนี่ยเพิ่นก็มาบิณฑบาตนั่นล่ะโอ้ยเลขก็สิบ่ออกตัวเก่าว่าไปสิทธิ์ ตัวเก่าปีกายเนี่ยบ่เพิ่นว่าตัวใด51 52แล้วเพิ่นว่า
อืม
51 52เพิ่นว่าตอนนี้51มันออกดุเลข
เออ
ออกต่อกันมาเป็นสองงวดแล้วเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
วันนี้52เนี่ยมันบ่ทันออก
โอ้พ่อสิทธิ์เลยมา52เลยบัดนี้
ตัวกูโดดใส่52นี่เด้อเลขนี่ว่า ถึงเจ้าของก็มักอยู่แล้วนะ
ครับ
52นี่ นั่นล่ะว่า52เนาะ
วัด
ใส่12กับ52เลยล่ะหยังก็สร้างล่ะ เลยวางสิ
เพิ่นสิวางได้ก็สร้าง
ไปวางได้ก็ตามเพราะว่าก็ดังได้ซื้อไว้พร้อมพุ่นแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไว้แล้ว52นี่
พัน
คูณร้อยพุ่นดิ
เออ
100คูณร้อย52นี่
เออ
แต่ว่า12นี่บ่ทันได้ซื้อว่าสิซื้อเลาะไปในรอวันเลขสิออก
คือว่า70ก็ซื้อบักหลายแต่เขาเจ้าผู้ให้มา
ก็70ก็ซื้อเห็นบ่ซื้อตัวละ100คูณร้อยเห็นบ่
เออ
70ก็ซื้อดิ
แต่ว่าเจ้าของผู้ให้มานี่
เจ้าของผู้เขาให้มาเขาซื้อพัน
เป็นพันคูณพันเลย
1,200พุ่นล่ะ
1,200เลยนะครับ
07นี่ตัวเดียวเด้
คืออันผู้ที่ให้07มานี่งวดก่อนเขาเจ้าถือทั้งบนถือทั้งล่าง
บนทั้งล่างเด้
เพิ่นก็ซื้อ
เขาเลยเน้น70ตัวเดียว
70ตัวเดียวเนาะ
แม่น
คืองวดก่อนเพิ่นถือ77กับ50
กับ50
ว่าไงพ่อสิทธิ์เขาความฝันไปเว้าสู่เขาเจ้าฟัง
ก็เว้าสู่เขาฟังล่ะสูบ่ซื้อติเลข50นำกูบ่เขาบ่มักเขาวางซี่
เออ
มันก็มาออกแต่เขาก็ซื้อดิ
เออเว้าซื้อ
บ่มักแต่ว่าเขาซื้อเออ50เขาก็ซื้อเขาก็ถือคือกันดอก
เขาเอาพ่อสิทธิ์ไปเขาว่าบ่ซื้อวันมือก็ซื้อคือเขา
ซื้อเขา
เขาก็เลยถือทั้งบนทั้งล่าง
เขาถือบนล่างเลย
ถึงวันนี้เขาทุ่มหนักเลย70เนี่ย
นี่เขาซื้อนักขนาด
โอ้07
07 70นี่ล่ะ
07 70เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่ว่าเป็นหยังคือเว้าหลงว่า70ดูเนี่ยก็เพราะว่า
มัน
มันซื้อกลับเนาะ
กับไก่กับข้า
เออ
แม่น
ขับขายขับค่าเนาะ
เออ
แต่ว่าเจ้าของเขาก็ซื้อทั้ง70ทั้ง07แม่นบ่ครับ
เขาซื้อกลับกลับไปกลับมาไหม
อืม
แต่เน้นนะเขาก็ซื้อ07
โอ้เขาเน้นหนัก
โอ้70
เขาหนัก70
เขาก็เลย
กันนำ
อันนี้เขาขึ้นหน้าขึ้นหลังก็ได้เพราะว่ามันเลขตัวเดียวมันบ่
เออ
07 70นะเขาซื้อกลับ บนล่างเขาซื้อกลับกลับไปกลับมา
ครับผม
ที่นี่นักก็แม่น70ล่ะ
โอ้หนัก70เนาะ
เออ70 นึกว่าไม่เหลียวลูกน้องมัน
เอานะครับ ก็ซื้อตามนี้เด้อนะครับ 70 07
เออครบ
เออ
วันแล้วต้องซื้อเขาว่ากันแล้ว
เพื่อว่ากันเนี่ยละนะครับ เอาบอยใส่ส่วนไป
แม่น
ตามนี้เด้อนะครับ พ่อสิทธิ์ว่าเลขเขาเจ้ามีโชคมากคือ ถือบนถือล่างงวดนี้เพิ่นให้มา7007เด้อนะครับ พี่น้องผู้มักตัวใดก็เอาเลยนะครับ
สามไปไหนสามคู่นี่ละ
ผู้สามคู่
52
ไปเอา
12กับ07 70ล่ะ
เอาขอบคุณพ่อสิทธิ์หลายๆนะครับ
เออ
ที่แบ่งปันนะครับ มี
ได้
52กับ 12เด้อนะครับ
รถเที่ยวไง ละมันสุดยอดเลยล่ะ คิดว่าเป็นของงวดนี้ติ โอ้ย บ่ต้องห่วงดอก
แม่นบ่พ่อ
บักหลาย
พ่อสิทธิ์นี่มักตัวใดแฮงกว่าหมู่ เอางวดนี้เอา
มัก 52 แล้ว
52
เออ ทุ่มใส่ 52
ทุ่ม 52 เนาะ
เออ
12 ก็เป็นตัวรองเด้อนะครับ
ได้ก็ 200 คูณ 200 ยังไปซื้อ
ส่วน 07 70 เนี่ยก็ตามนี้เด้อพี่น้อง ซื้อเลข ซื้อบ่กลับกะตับแตกเด้อนะครับ
เป็นหมดเป็นพันเลย เพื่อตัวนั้นตัวนี้แท้แม่นบ่
ครับผม พ่อสิทธิ์เราก็มีโชคมาแล้วถึงสามงวดซ้อนนะ งวดนี้เพิ่นมักแฮง
ใส่
เพิ่นมักแฮงมัน 52 กับ 12
แม่น
ให้ฝันบอกเลยพ่อสิทธิ์ ให้พ่อสิทธิ์ฝัน
เดี๋ยวมันอีกอยู่ ยังอีกอยู่หลายมื้ออยู่ เดี๋ยว เออ รอบมื้อสิเลขออกจังออกมาใหม่ได้
เออ เออ
ออกมาอีก
เอฟซีอยากได้ฝันแล้วเดี๋ยวนี้ว่าพ่อสิทธิ์ฝันแม่น อยากได้ฝันนำ
เทื่อมันฝันเกี่ยว
เกี่ยวกันอีก
ตัวมันเคยถืกแล้วมันเลยฝันเกี่ยว มันฝันเกี่ยวเห็นว่างวดน้องหันกับฝันว่าซื้อเลข ซื้อแล้วฝันว่างูก่อนบอก
ครับ
ก็บอกหมู่แต่มื้อที่แรกพุ่นเนาะ
เออ
5 กับ 05 นะ เออ ก็เลยมาฝันเกี่ยวบัดนี้
เออ
มันก็เลยเข้าอีหลี
เข้าอีหลีเนาะ
อ๋อ จังซั่นละ
ครับ ขอบคุณพ่อสิทธิ์หลายๆ
ร้อยต้อง
เออ
ทั่วรถ
เพิ่น
ทั่วละงวดนี้
เออ งวดนี้พ่อสิทธิ์ก็ให้มาแล้วเด้อนะครับ เพิ่นก็พอดีนะครับ เพิ่นให้ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ หมอรวยลงไปแล้วเนาะ เพิ่นว่ามันเว้าผิดเว้าถูกบ่สบายใจเนาะ เพิ่นเลยอยากให้ลงใหม่นะครับ เลยมาถ่ายใหม่ให้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อสิทธิ์เด้อนะครับ ตัว 52 นี่เพิ่นมักแฮงเด้อนะครับ 52
เดี๋ยวบอกให้พ่อหมูเก็บไว้
เดี๋ยวความฝันเราจะมาเอานะครับ สำหรับพ่อสิทธิ์ ความฝันเพิ่นเนี่ย
เลาะมื้อที่เลขออก เลาะวันที่ 30
ครับผมนะครับ
บ่แม่น 30 ดอก วันที่มันหมดวันที่ 28 นี่เดือน
เออ 28 เนาะ
หมด 28 นี่
ตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับ พ่อสิทธิ์ให้แล้วเด้อนะครับ 70 07 เด้อนะครับ 07 พี่น้องมักก็ซื้อเอานะครับ ส่วนเลขเพิ่นให้มาคือมี 52 กับ 12 เออ <laughs> ส่วน 07 70 นี่ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อนะครับ ส่วนเลขบ่กลับตับแตกเด้อนะครับ โชคๆ มันๆ ในมื้อนี้สำหรับแนวทางพ่อสิทธิ์
คอยนวดว่าคอยนักกินกระเดียม